สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เรื่องเล่าต่างมิติ วันนี้เราจะมาเจาะลึก ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งในชลบุรีครับ ที่ได้ชื่อว่า เกาะผี
ใช่ค่ะ เกาะขามน้อย
เกาะขามน้อย เกาะเล็กๆ ใกล้เกาะสีชัง ที่แบบว่าเต็มไปด้วยเรื่องเล่าเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราหามาเนาะทั้งจากคนแถวนั้นหรือพวกบทความบันทึกเก่าๆ เกาะขามน้อย หรือที่ชาวบ้านเขาก็เรียกกันติดปากว่าเกาะผีนี่แหละค่ะ คือประวัติมันผูกกับเรื่องความตายค่อนข้างชัดเจน
อ๋อ
ข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ชี้ตรงกันว่า เกาะนี้เคยเหมือนกับเป็นสุสานกลางทะเล
สุสานกลางทะเล
โห ค่ะ ก็เลยทำให้มีเรื่องลี้ลับ เรื่องความเฮี้ยนอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ น้อยคนมากที่จะกล้าเข้าใกล้
โดยเฉพาะกลางคืน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่แทบไม่มีใครไปเลย
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดเริ่มต้นเลย ทำไมเกาะที่แบบ ดูเผินๆก็น่าจะสวยงามตามธรรมชาตินะ ถึงกลายเป็นที่ที่คนกลัวกันขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปไงครับ จากข้อมูลที่เรามี
คือข้อมูลส่วนใหญ่นะคะ มันจะเชื่อมไปถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลยค่ะ
สงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ มีบันทึกว่าตอนนั้นกองทัพอเมริกันเขามาใช้เกาะแถวๆนั้นเป็นฐานทัพเรือ
ครับ
แต่ทีนี้มันเกิดโรคระบาดขึ้น น่าจะเป็นไข้ป่าหรือมาลาเรีย
อ๋อ โรคระบาด
ค่ะ รุนแรงมากทำให้ทั้งทหารอเมริกันเอง แล้วก็ชาวบ้านบนเกาะสีชังด้วยเสียชีวิตกันเยอะเลย
แล้วศพเหล่านั้น
ใช่ค่ะ ด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง การขนย้าย การป้องกันโรคระบาด ศพส่วนใหญ่ก็เลยถูกนำมาฝังไว้ที่เกาะขามน้อยนี่แหละค่ะ
แปลว่าประวัติศาสตร์ช่วงนั้นคือจุดกำเนิดหลักๆ ของตำนานเกาะผีเลย
ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย เพราะว่านอกเหนือจากทหารแล้วเนี่ย เกาะนี้ก็ยังกลายเป็นที่ฝังศพของชาวบ้านทั่วไปด้วย
ชาวบ้านด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งชาวมุสลิม ชาวจีน มีการสร้างเป็นฮวงซุยด้วยนะคะ บางทีก็มีเคสที่แบบนำศพคนตายด้วยโรคติดต่อร้ายแรง หรือแม้แต่ศพจากคดีฆาตกรรม
โหดร้ายเหมือนกันนะ
ตามคำบอกเล่าหรือบันทึกต่างๆ ที่เจอมานะคะ
ฟังดูเป็นอดีตที่ค่อนข้างน่าเศร้านะครับ แล้วเรื่องเล่าขนหัวลุกจากคนที่เขาอ้างว่าเคยเจออะไรแปลกๆบนเกาะนี้ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ จากที่เราหาข้อมูลมา
มีเยอะมากค่ะ หลากหลายรูปแบบเลย ที่เจอบ่อยๆ ในข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นพวกชาวประมง
ครับ ชาวประมง
เขาจะเล่าว่าแบบเห็นคนเล่นน้ำกันเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เห็นเหมือนวัตถุคล้ายๆโลงศพลอยมาจากเกาะ
ลงศพลอยน้ำ
ประมาณนั้นค่ะ บางรายงานก็พูดถึงเห็นเป็นเงาคนตัวสูงๆผิดปกติอยู่บนเกาะ
โห เรื่องเล่าพวกนี้ดูจะแพร่หลายในกลุ่มคนเดินเรือแถวนั้นเลยนะครับ แล้วมีเคสอื่นที่แบบเจาะจงกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ มีเคสที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ เหมือนกัน คือเรื่องกลุ่มอาสากู้ภัย
อาสากู้ภัย
ใช่ค่ะ ที่เรือเขาไปเสียกลางทะเล แล้วจำเป็นต้องขึ้นไปพักบนเกาะชั่วคราว เขาเล่ากันว่าได้ยินเสียงคนคุยกัน ได้ยินเสียงเหมือนคนเขย่ากิ่งไม้
อืม
แล้วพอตกดึกๆเลยนะคะ ประมาณตี 3เขาว่าได้ยินเสียงดนตรีแห่ศพแบบจีนนะคะ ดังมาพร้อมเสียงคนร้องไห้เลย
โห ได้ยินทั้งเสียงดนตรีทั้งเสียงร้องไห้
ใช่ค่ะ ดังไปทั่วเกาะเลย แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีรายงานว่าเห็นเป็นขบวนคนเดินขึ้นมาจากเรือหลายลำค่ะ
ขบวนคน
แต่ประเด็นคือเท้าไม่แตะพื้นนะคะ ลอยๆอยู่เหนือพื้นทราย
โหขนลุกเลยครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกเรื่องค่ะ เรื่องกลุ่มเพื่อนที่ไปตกปลา
ไปตกปลา
แล้วเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเหมือนเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงๆค่ะ
ผู้หญิงชุดแดง
แล้วก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นหายเข้าไปในเกาะเลย หายไปหลายชั่วโมงเลยนะคะ
และเพื่อนคนอื่น
ก็รออยู่ข้างนอก พอเขากลับออกมาได้ ก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเจอคนเยอะมากบนเกาะ
คนเยอะ
แต่สภาพคือแบบว่าเริ่มเน่าเปื่อย มีผื่นแดงๆเต็มตัวคล้ายๆเหยื่อจากไข้ป่าสมัยก่อนนะคะ
โอ้โห เหมือนภาพในอดีตเลย
ใช่ค่ะ ก่อนที่ผู้หญิงชุดแดงคนเดิมนั่นแหละ จะพาเขาออกมาส่งคืนที่หาด เรื่องทำนองนี้มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ผูกกับประวัติศาสตร์ของเกาะนะคะ
เรื่องผู้หญิงชุดแดงนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่เคยมีข่าวดารานายแบบชื่อย่อกอ ที่ว่าไปถ่ายแบบแล้วเจอดีด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ มีพูดถึงในหลายแหล่งข้อมูลเหมือนกัน ว่านายแบบกอคนนี้ ตอนไปถ่ายแบบแอบเก็บปะการังสวยๆจากเกาะกลับมา
อ้าว หยิบของกลับมา
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นทีมงานก็เจอเรื่องแปลกๆกันหมดเลย ทั้งช่างภาพที่อยู่ดีๆ ก็เหมือนโดนผลักตกเรือ
ฮะ จริงเหรอครับ
ค่ะ เกือบโดนใบพัดเรือด้วย แล้วคนขับเรือเองก็รีบพาออกจากเกาะก่อนกำหนด เพราะเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนจ้องอยู่บนยอดเขาบ้าง อยู่หลังกองถ่ายบ้าง
ผู้หญิงชุดขาวอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วที่แปลกคือสุดท้ายไฟล์รูปภาพช่วงที่นายแบบคนนั้นหยิบปะการังนะคะ มันหายไปหมดเลย
ไฟรูปหาย
หายไปเลยค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำเตือนที่เขาเล่าต่อๆกันมาเลยนะคะ
เรื่องนี้เหมือนกันย้ำคำเตือนเลยนะครับว่าทำไมคนถึงไม่กล้าไปเกาะนี้ตอนกลางคืน หรือแบบห้ามหยิบของกลับมาเด็ดขาด
ถูกต้องเลยค่ะ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่องความเฮี้ยนนี่แหละ ที่ทำให้เกิดเป็นข้อห้ามสำคัญสำคัญที่เราเจอในข้อมูลเลยคือ ห้ามเสียงดัง ห้ามลบหลู่ และที่สำคัญมากๆ คือ ห้ามเอาอะไรออกจากเกาะเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินเล็ก ๆ หรือซากปะการัง
ครับ
พอเขาเชื่อกันว่าจะนำสิ่งไม่ดีตามกลับมาด้วย
ถึงแม้จะมีข้อมูลว่าเคยมีการทำพิธีล้างป่าช้าไปบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะเคยมีพิธีทำบุญใหญ่ อุทิศส่วนกุศล จัดระเบียบสุสานเก่าไปแล้ว แต่ความเชื่อเรื่องความลี้ลับ ความน่ากลัว มันก็ยังคงอยู่ค่ะ
แล้วสถานะปัจจุบันของเกาะขามน้อยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างยังเข้าไปได้อยู่ไหม
ตามข้อมูลล่าสุดนะคะ เกาะขามน้อยเนี่ยไม่ได้ถูกปิดตายนะคะ
อ๋อ ยังไปได้
ยังสามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้ค่ะ แต่ต้องเป็นช่วงกลางวันเท่านั้น แล้วก็ต้องจ้างเรือชาวบ้านไปส่ง
แต่ตอนกลางคืนนี้คงไม่มีใครกล้าพาไป
ใช่ค่ะ แทบไม่มีใครรับจ้างพาไปตอนกลางคืนเลย เคยมีกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่านักล่าผี หรือรายการทีวีแนวลึกลับเข้าไปถ่ายทำพิสูจน์อะไรแบบนี้
แล้วเขาเจออะไรบ้างครับ
ก็มีรายงานนะคะว่าเจอพวกเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาประหลาดๆ รวมถึงมีการไปขุดเจอเศษกระดูกมนุษย์ใต้พื้นทรายด้วย
เจอโครงกระดูก
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันประวัติศาสตร์ ความเป็นสุสานของเกาะนี้จริง ๆ
โห ฟังดูแล้ว เรื่องราวของเกาะขามน้อย หรือเกาะผีแห่งชลบุรีเนี่ย มันเหมือนภาพสะท้อนที่ผสมปนเปกันไปหมดเลยนะครับ ทั้งโศกนาฏกรรมในประวัติศาสตร์ ทั้งความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติที่ยังเล่ากันอยู่ มันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในใจนะว่า พลังงานหรือสิ่งที่คนเขาเจอ เขาอ้างว่าสัมผัสได้บนเกาะร้างแห่งนี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
และมันก็ทิ้งท้ายให้เราคิดต่อด้วยค่ะว่า แล้วถ้าเป็นผู้ฟังล่ะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเยือนเกาะขามน้อยจริง ๆ ขึ้นมา จะมีใครกล้าพอไหมที่จะลองไปค้างคืนดูสักครั้ง เพื่อท้าทายเรื่องราว หรือพิสูจน์ความเชื่อเหล่านี้ด้วยตัวเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณ